สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารง่ายๆกินกันนะคะ กะเพราหมูสามชั้นค่ะ บวกไข่ดาวนะคะ นี่ค่ะ เตรียมพร้อมดาวค่ะ ก่อนอื่นแล้วดาวไข่เลยค่ะ วันนี้คิดเมนูไม่ออกค่ะ กะเพราหมูไข่ดาว หมูสามชั้นมันๆด้วยนะคะ ไข่ดาวเราชอบทอดแบบไม่สุกนะคะ เอาแบบยางมะตูม ร้อนนิดหน่อยก็เอาออกแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยากกินแต่ของมันๆ เพราะว่าน้ำหนักลด อยากเพิ่มน้ำหนัก ตอนนี้ก็เพิ่มสำเร็จแล้วค่ะ แต่ต่อไปไม่รู้จะเบรกอยู่ไหม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่ดาวของเรา ดาวจริงๆนะคะ ไม่ฟูค่ะ อันนี้ไม่ ไม่สุกนะคะ เป็นยางมะตูมข้างใน ต่อไปเราผัดกะเพราเลยค่ะ พริกกับหมูเราใส่พร้อมกันเลยค่ะ จะได้ไม่ไหม้ ผัดไปกว่าหมูจะสุก พริกก็หอมด้วยค่ะ ถ้าคั่วพริกนานๆ ให้หอมก่อน กลัว กลัวจะไหม้ตอนผัดหมูให้สุกค่ะ ก็เลยใส่พร้อมกัน งวดนี้ไม่มีมะเขือเทศ ที่บ้านไม่มีมะเขือเทศก็เลยผัดแค่ใส่พริกค่ะ เราชอบผัดใส่มะเขือเทศรสชาติมันหวานๆ ไม่ต้องใส่ชูรสด้วย แต่วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ ผงนัวค่ะ เครื่องปรุงสำเร็จรูปใช้แค่นี้ค่ะ อย่างอื่นไม่ใส่เลย แค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วค่ะ วันนี้ไม่ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าพ่อเราไม่กินเผ็ด ใส่พอดีพอดี เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ พอให้คล่องคอ รอเดือดอีกสักพักก็ใส่ กะเพราลงไปค่ะ วันนี้เก็บกะเพราได้นิดเดียวนะคะ ปกติถ้าผัดกะเพราเราจะใส่เยอะมาก เหมือนกับใส่ผักลงไปเลยค่ะ แต่วันนี้ใส่ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวพ่อเผ็ด เอาแค่พอหอมๆค่ะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กระเพราหมูง่ายๆ กระเพราหมูไข่ดาวของเรา ง่ายๆแต่อิ่มอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆแสนอร่อยค่ะ คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราหมูค่ะ ไข่ดาวแถมมาด้วย นี่นะคะ ก็น่ากินเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ